สวัสดีค่ะน้องเพนบ้า ดูบ้านหลังนั้น ว้าย เอาให้สวงเป็นอากาศของจริงหน่อย ป้า บักโม่บักแตงบักแข้งบักคัก อุ้ยหลังคาเราดูดิ ดูต้นไม้ ดูต้นไม้ก่อน ต้นคริสต์มาส ร่วงวะ อะไรร่วงลงไปวะ ผ้ามัดนี่แน่นอน ตายแล้ว ดูดิดูดิดูดิ ดูก่อนดูก่อนบ้านหลังนั้นที่ข้าไปหมดแล้ว ว้าดูดิ เย็นก่อนเอาให้มันเย็นก่อน เอามือถือให้มันเย็น เห็นเป็นลมๆเลยใช่ไหม โอ้ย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 อง ดูตึกนู้นมองไม่เห็นแล้ว เริ่มจะมอง อุ้ยเขาโกยหิมะกันอีกแล้วเลย ตายเราก็จะได้ออกไปโกยเดี๋ยวบอก บ่โกยหรอกพรุ่งนี้เช้าค่อยโกย ว้าดูบอกม่วงแตง มันจะตกถึงวันที่22 ทำไมมันนี่วะ กล่องนี่มันยังไง ทำไมมันเบียดวะ งงกับกล่องเลยอยู่ โอ๊ย ฉันว่าเป็นจังซี่วะกล่อง โอ้โห บ่มีบ่เป็น เอาตรงหลอดไฟนี่ อยากจะให้เห็นตรงหลอดไฟ อ๋อ ดูแล้ว ดูแล้ว ดูแล้วสิ มึงอย่าปักผิดลงนะ โอ้ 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 ฉันว่าจะมาปักผิดหรือเปล่า เสานี่ก็บ่เป็นใจเนาะ โอ้ นี่ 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 สวยเลย เป็นไฟ สวัสดีน้องเพน 2 ชั่วโมงแล้ว